ไฟฉายห้าสิบดอลลาร์ที่งกไม่ซื้อ
อ๋อ เออ
อ๋อ strong flashlight นี่เหรอ
ใช่
อืม
เรื่องโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวผมซื้อมาสองอัน
ไปคนเดียวนะเราไม่ไปนะ
ผมจะ add strong flashlight เข้าไปสองอัน
ไม่ไป อืม
Girl, so much been lonely, yeah. At first, I was hesitant, like a skeleton. You twenty, but intelligent. Now all them other bitches so.
มาแล
โอเค้
ว มีเวลาเตรียมตัวหนึ่งนาทีอีกสองนาทีเหมือนเดิม
ไม่ใช่ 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 โอเค
เนี่ยไหนดูซิ strong flashlight ที่ผม add เข้ามามันจะ
ผมขอ อี เอ็ม เอฟเพราะผมถนัดใช้อี
strong จริงหรือเปล่า
เอ็ม เอฟ นี่ไม่น่าใช่โรงพยาบาลนะเนี่ย
อุ๊ยมัน strong จริง
ก็ก็โรงพยาบาลจิตเวช
จิต
อ๋อ
จิตเวช
เป็นโรงพยาบาลที่เราหลุดออกมาเอง
อะ ฮะ
อ๋อนี่คือถิ่นเก่าคุณใช่ไหม
ใช่เรารู้ทุกที่
โอเค แสดงว่าพวกเรามาส่งคุณเนโอเคกลับบ้านกันเลย
ไม่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเข้าไปด้วยกัน
แย่งกันเปิด โอ้ย
แค่เข้ามาก็เจอ เขาเรียกว่าอะไรดีกรรม
พิธีกรรม
อืม
เปิดไฟ
อะไรอ่ะ ป้ายหลุมป้ายหลุมศพ
บูชายัญป้ายหลุมศพด้วยฟักทอง
ใครมันจะบ้า
มันต้องแลกด้วยชีวิตสักคนหนึ่งพี่ชายเย็นไปเลยเฮ้ย
ใครมันจะบ้าถือมาวะ
no บ้าบอ
เฮ้ยไปยืนตรงกลางไปยืนตรงกลางไปยืนตรงกลาง
ฮะ
อย่าส่งมาอย่างนี้ได้ไหมต่อไม่ทัน
ไอ้นี่เรามาถูกทางไหมเนี่ย
ไปถึงทางเข้าหรือทาง
แต่เรายังไม่เจออุณหภูมิต่ำเลยนะตอนนี้
ออก แต่คือเราไม่ชอบแบบ
ทุกอย่างปกติ
โอ้แมน
เสียงอะไรเนี่ย
เดอะ
คือต้องดูทีละห้องอ่ะนั่นคือสิ่งที่ไม่ชอบที่สุด ซึ่งห้องก็มีเป็นสิบกว่าห้อง
จริงครับ
ตรงนี้เขียว
เยอะมาก
ใครมันบอกอยากลองก็ไม่รู้ แล้วคนหยิบมัน
เออ
นั่นนะสิ
ก็หยิบมาด้วย
เออนั่นน่ะสิ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ชายเย็นเนาะเนาะ
<laughs> แหม ใช่แล้ว
โอ้นั่นไงรถ
ผมกำลังทดสอบระบบไฟ แต่ รู้สึกว่า อุณหภูมิยี่สิบจุดเก้าตลอดเลยไง ไม่นะ ผีซ่อน ผีต้องกลัวผมแน่ๆเลย
โอ้เดินมาเจอเอ๋ตกใจหมดเลย
ตกใจความหล่อใช่ไหม
เออความทุเรศ
<laughs> โอ้
เราว่าออกมาก่อนจะดีไหมอะค่าสติทุกคนเริ่มลดหมดแล้วนะ
ผม นั่นเลยเอ้ย
เดี๋ยวกลับดีกว่า
ถ้ายิ่งลดเราก็จะยิ่งเจอนี่แน่ไม่ใช่เหรอเราก็ต้องค่อยๆหา
พี่อยู่ในพี่อยู่ในนั้นไปนะ พี่ไม่พี่ไม่ปกติ
โอเคครับเฮ้ยห้องน้ำ
จะดีเหรอค่าสติน้อยสุดด้วยนะ
อุ้ย ห้องน้ำห้องน้ำลบหนึ่งเลยมานี่เราคุณอานิส
กำลังไปกำลังไปพี่
กลับกลับมาหาผมก่อนผมอยู่คนเดียวแล้วผมเหงาเอาหายไปไหนแล้ววะ
ผีลื่นล้มห
อยู่ด้านนอกกันหมดเลย
ัวแตก
เนี่ยสันนิษฐานเหตุการณ์ได้เลยคือแบบเขาล้างมืออยู่ตรงนี้
โอ้สีขาว
แล้วแบบเขาล้างมือล้างมือแรงมากอะแล้วน้ำมันกระจาย
นะโอ้ตกใจคุณนี่ ตกใจคุณนี่
แล้วเขาก็ลื่นล้ม
ตกใจ
หัวฟาดพื้น
อู้ สีส้มเลยตรงนี้
อะไรเนี่ย
สีส้ม
แน่ๆ
ฝุ่นหรือ Ghost Orb โอ้ไม่อยากคุยเลย
ตรงนี้แน่
ลองเดินรอบๆห้องน้ำดูเผื่อเขาอยู่ไหนสักห้องว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆอู้ตกใจหมด
แม่
stop เขาเขาตามพี่ชายเย็นไปอยู่โอเคผมไม่โดนล่าอยู่ตอน้นี้
โอ เฮ้ยเฮ้ยคนเดิมเลยที่จากคาก่อน
เอ้าเขามาอยู่โรงพยาบาลจิตเวชแล้วเหรอ
ผมจำหน้าเขาได้
คนคนที่กินไก่อะนะกินไก่ติดคอ
โอเคเขาไม่ไล่ผมแล้วเขาไล่พี่ชายเย็นอย่างเดียวโอเคบายบายพี่ชายเย็นขอให้โชคดี
อย่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอให้รอดกลับมาอย่างมีสเอ่อสวัสดิภาพนะครับ
หายอุ้ยหายไปแล้วเอ้าทนความหล่อเราไม่ได้หนีไปซะละ
เอ้า
ผีไม่เขียนนะหนังสือไม่มีการเขียนเกิดขึ้น
ผีเขียนไม่เป็น
เรียนเรียนไม่จบ
เป็นจิตเป็นจิตเวชเขาเออเขาจะเขียนเป็นได้อย่างไร
อ๋อมีมีเรื่องราว
บางทีเขาอาจจะเขียนก็ได้เขาเขียนได้นะแต่เขาไม่อยากคุยกับเราเฉย
อ๋อเหรอ
ทำไมเราไม่ดีตรงไหน
เออที่ผมตกใจเมื่อกี้ไม่ได้ตกใจผีหรืออะไรนะตกใจกันเอง
ๆโอ้โหดิสโก้คุณอันนี้หันหลังไปหน่อย
จุบ
อู้ผับอย่างมันเลยโอ้ใส่เพลงแป๊บหนึ่ง
อืม
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
อืมวันนี้ลืมบวชเลยอะ
เออ
On my mind, on my mind.